ค่ะสวัสดีค่ะ เจอกับแม่หมิวอีกแล้วนะคะ ช่อง Preem and Praw Channel ค่ะ วันนี้นะคะแม่หมิวมีเซอร์ไพรส์นะคะ ทุกคน
Preem and Praw
เซอร์ไพรส์เนาะก็คือว่ามื้อนี้นะคะ มีลูกค้า วี ไอ พี ของเฮานะคะ เป็นลูกค้าที่แบบเป็นแขกผู้มีเกียรติสำคัญเลยเนาะก็คือ
<laughs> สวัสดีครับ
ค่ะ
วัฒน์ศิวดลพระเอกสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ
จ้าพระเอกหมอลำค่ะพี่น้อง พระเอกหมอลำตัวจริงตัวเป็นๆเลยค่ะวันนี้แม่หมิวก็ดีใจมากนะคะที่ได้มีโอกาสมาพบพ่อเนาะแล้วก็ได้มาอุดหนุนมา
ครับผม แมน
เยี่ยมชมฟาร์มของเฮานะคะฟาร์มเอสารคามฟาร์มวัวนะคะ ทุกคนเนาะวันนี้แม่หมิวกะนี่ล่ะบ่บ่หูจีเบ้าอีหยังตื่นเต้นแห้งตื่นเต้นหลายค่ะ
ครับผม
พี่น้องดีใจมากค่ะ ทุกคนวันนี้ก็คือ
ครับ
วันนี้อาจารย์นะคะได้มาเยี่ยมชมแล้วก็ได้มาอุดหนุนวัวหน่อยของเฮาสองโตค่ะ
ครับผม
เป็นวัวน้อยสาว
หนึ่งแสนห้าหมื่นบาท
อ่าอ่า ยอดแสนหาได้พี่น้อง
<chuckles>
แสนหาครับ
เอา บว่ากันนะคะตัวนี้นะคะงามๆสวยๆเด็ดๆสมราคาอีหลีค่ะมื้อนี้เพิ่นก็ได้มาอุดหนุนเนาะ
สวยถูกใจครับ เรื่องราคาไม่เกี่ยง ขอแต่ว่า
ครับ
ถูกใจและถูกชะตา
อ๋อ
ราคาว่ากันทีหลังครับ
แมนค่ะ ของของหมูนี่ก็ขึ้นอยู่กับความพึงพอใจระหว่างผู้ซื้อผู้ขายนะคะ
อีหลี แม่น แม่นครับ
ทุกคน
แม่นแม่นครับพี่น้อง
เพราะว่าสิ่งสวยงามเนาะเป็นสัตว์เลี้ยงสวยงามนี่ก็คือมีมูลค่าในตัวของเขาอยู่แล้วนะคะ
ครับผม
กับดีใจแห้งค่ะมื้อนี้ก็ขออนุญาตอัดคลิปสั้นๆขออนุญาตอาจารย์เรียบร้อยแล้วนะคะก็สิได้ลง
ได้ครับ
YouTube แอมแปะเพิ่นจักหน่อย <laughs>
<laughs>
นี่ฝากช่องนี้ด้วยครับนี่ฝากช่องนี้
ได้เลย
ครับผม
ฝากช่องน้ำเนเดอร์ครับ วัฒน์ศิวดลลำเพลิน
ครับผม
Official ส่วนช่องนี้ฝากช่อง
ครับ
ค่ะ Preem and Praw Channel ค่ะเดี๋ยวสิขึ้นไว้ให้ด้านล่างเด้อ
อ่า
หรือว่าคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ
ค่ะเด้อค่ะ ได้ค่ะคอมเมนต์ใต้คลิปเด้อค่ะสิได้หากันพ้อช่องน้องใหม่ช่องเปิดใหม่ค่ะ ฝากติดตามกันหลายๆในเด้อค่ะ
ไผมาเบิงงัวได้ครับอยู่หลังบ้านวัฒน์ศิวดลนี่พี่น้องหลังบ้านอีหลี
แม่น
นี่
นี่
เอเอสารคามฟาร์มงัวนี่
ครับหลัง
ตั้งอยู่อ่าตำบลหนองแสงเด้อค่ะอำเภอว่าปีปทุมค่ะ
ครับ
ทุกคนทางเขาบ้านหนองบูไส้จ้ะ
เอาง่ายๆพี่น้องไม่ง่ายหลดจับจีพีเดี๋ยวเสียวน้องไปดูแล
จ้ะ แต่นั่นนะคะ
นี่ไป
นำ
ครับผมนี่ครับผม
นำกันเอาช่องไปนำกันด้วยครับ
นักไออีกตัวหนึ่งยังเดี๋ยวคิดซื้อก่อน <laughs>
แม่น คือส <laughs>
<laughs> โอ้ยเดี๋ยวซื้อม่วนหนาฮักเด้อค่ะเนาะ
ได้ซื้อน้องนักไอพอ
จ้ะน้องนางไอ
เมียนยุยุนันได้ซื้อรจนาแล้ว
อ๋อ ครับผม
รจนา น้องเมษาน้องพารวย อันนี้ก็น้องนางไอแล้วอีก
อ๋อ
ครับเอาน้องเฮง
ตัวหนึ่ง
ๆ อะครับอาจารย์
เฮงๆบอก
น้องเฮงๆเอ้ยซื้อหมานเลยค่ะน้องเฮงๆเนาะ
เฮง ๆเลยครับ เฮง ๆเลยครับอาจารย์ซื้อมาครับ เฮง ๆ
โอเค
ครับผม <chuckles>
โอเคค่ะฝากติดตามทั้งสองช่องด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ แมนเดี๋ยวต่อไปนี้เขาสิไปซื้อไผ่พ่อกับแม่พ่อกับแม่ยังไม่ทันได้รู้เลย
ครับ อ๋อ ครับผม
แอบมาซื้อนะครับ
ไปนำกันนะครับ
<chuckles>
ไปพี่น้องขึ้นรถไปเราไปหน้า
ค่ะนี่ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเพิ่นนะคะกสิเอางัวจากฟาร์มเฮาไปเซอร์ไพรส์คุณพ่อกับคุณแม่ อยู่หน้าอยู่สวนของเพิ่นต่อไปนะคะกาแม่หมิวก็ขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้นำในเด้อค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย